ลูกนะดึงให้สูงสูง หุ่นหนูดีหุ่นหนูดีความมั่นใจเลิศแต่หนูต้องติดนิ่งนิดนึงตอนที่มันได้โพสอะไรเงี้ยนิ่งนิด
ใช่
เดี๋ยวเจอเลยค่ะยิ่งกว่าหนึ่งเปีย
นึง
จำไว้ว่า
ยิ่งกว่าสามโบสามโบ
sharp ชัดในการแบบ เออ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 มันต้อง sharp และชัดลูกเข้าใจไหม เออสายตาแบบนี้สายตานี้คณาสายตานี้
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำบนเวทีแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยเพราะว่าปรับแก้แล้วเรียบร้อย
มีคำว่าเดี๋ยวอ่ะคณา
ไม่เดี๋ยวคือเจอแน่เอาไว้เจอแน่
อ๋อแม่เบื่อคำว่าเดี๋ยวของคณาแล้ว
ไม่มีเดี๋ยวแม่เจอเลย
อ่า
เจอแน่
เจอเลยแสดงว่าจับมือกันเลยเหรอ
ก็ก็แม่ให้หนูจับปะล่ะเพราะว่าหนูบอกเลยว่าหนูพร้อมมาก
พี่พูดตรงๆนะ
ยังไงอนนา
พี่อยากไปเป็นพีดีให้หนูมากเลย ถ้าพีดีหนูยังขาดคนนะ
มีคนละจองหลายคนแล้ว
ถ้าพีดีหนูยังขาดคนช่วยนะพี่ขอไปเป็นหนึ่งในนั้น
อ่า
หนูรู้ป่ะว่าหนูอะเป็นคนที่กระเทยตัวแม่แม่เชียร์เยอะมากเลยนะ
อ่ะจริง
กระเทยแม่แม่เชียร์หนูเยอะมากเพราะหนูสวยจริงๆแต่หนูจำไว้ว่าสวยของหนูเนี่ยมันต้องชัดเจนด้วย
อืม ถูกต้อง
ชุดราตรีอย่ามาใส่นะลูกแบบปิดเปิดเปิดอะไรหมดไม่เอานะคะเปิดไปเลยว่าชุดหุ่นดี
อืม อะไรอะไรปิดควรปิดอะไรเปิดควรเปิดแม่บอกได้แค่นี้
จริง
อืม แล้วหนูไปทำการบ้านเองว่าอะไรตรงไหนที่หนูควรเปิดและอะไรตรงไหนที่หนูควรปิด
จริง เปิดแบบว่าไม่ให้เปิดแบบกำลังกำลังดีอะแต่ต้องเปิดนะไม่ใช่ชุดราตรีมาปิดถึงคอไม่เอานะลูก
อืม ใช่ ตอนนี้ชุดราตรีน้องน่าจะ
เสร็จไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
รอดูเลย
รอดู
อ่ะคณาฝากคนดูลูก
อุ้ยหนึ่งพันเลยอะแม่หนึ่งพันคนขึ้นสะบัดเลย
ก็ใช่ไงพัฒนาเลยนะเนี่ย
อ่ะอ่ะ
อุ้ยคนขึ้นแล้วว่ะแม่